สวัสดีครับคุณผู้ชมครับบ้านสวนไม้ประดับพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งครับคุณผู้ชมครับวันนี้ พบกันในเรื่องของสูตรปลูกเสน่ห์จันทร์ดำ ให้กอใหญ่ ต้องทำแบบนี้ครับ ครับวันนี้บ้านสวนไม้ประดับภูมิใจนำเสนอนะครับในการ ปลูกเสน่ห์จันทร์ดำอย่างไรนะครับเพื่อให้แตกลูกแตกหลานแตกกอออกมาอย่างนี้ให้ได้เยอะแบบนี้ทำอย่างไรนะครับซึ่งจริงๆแล้วเสน่ห์จันทร์ดำก็เป็นเสน่ห์จันทร์ที่เป็นทรงพุ่มนะครับหรือคอมแพคที่ เวลาเราปลูกเนี่ยนะฮะถ้าเลี้ยงดีๆแล้วเขาจะแตกลูกแตกหลานได้ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ ครับพูดถึงเสน่ห์จันทร์ดำนะฮะเป็นเสน่ห์จันทร์ที่ผมได้ทำคลิปไว้ค่อนข้างเยอะนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะย้อนกลับไปดูได้นะครับ ทั้งในเรื่องของเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับในเรื่องของคุณไสยแก้คุณไสยเป็นต้นนะครับ ซึ่งเสน่ห์จันทร์ดำก็นอกจากจะมีใบที่มีรูปร่างที่เป็นเอกลักษณ์ คือรูปสามเหลี่ยมนะครับนอกนั้นก็ยังมีสีค่อนข้างเขียวคล้ำไปทางดำแล้วนะครับก็ยัง มีรูปทรงที่สวยงามด้วยนะครับ ครับคุณผู้ชมครับนี่แหละครับเห็นไหมฮะ นี่เป็นกระถางสิบนิ้วนะครับผมจะเปลี่ยนจากกระถางสิบนิ้วที่คุณผู้ชมได้เห็นตอนนี้นะฮะ ก็จะเปลี่ยนเป็นกระถางสิบห้านิ้วนะครับเนี่ยครับใบนี้นะครับ ซึ่งกระถางสิบห้านิ้วก็จะเป็นกระถางใบใหญ่นะครับที่ค่อนข้างจะ ใช้ในการปลูก นะครับไม้กระถางเพื่อให้เขานั้นได้แตก กิ่งก้านหรือแตกหน่อขึ้นมาได้เยอะนะครับยิ่งเยอะยิ่งใหญ่เท่าไหร่ก็จำนวนถ้าเราเลี้ยงดีๆก็จะมีมากขึ้นนะครับนี่ฮะจะมีรูค่อนข้างใหญ่ วิธีการก็จะใช้เปลือกมะพร้าวสับนะครับในการรองก้นกระถาง ครับคุณผู้ชมครับเราจะเห็นนะฮะนั่นครับนี่คือสูตรที่ใช้ในการปลูกนะครับคุณผู้ชมครับหลายๆท่านอาจจะมีสูตรเฉพาะของแต่ละท่านส่วนของผมนั้นเป็นสูตรที่ใช้ผมใช้สูตรอยู่สามประเภทนะครับนั่นก็คือนี่ฮะเป็นตัวนี้จะเป็นดินผสมนะครับคุณผู้ชมครับก็จะมี ก้อนเห็ดเก่าขุยมะพร้าวนะครับ เดโลไม้นะครับหรือพวกแกลบนะครับไม่ว่าจะเป็นแกลบแล้วก็เค้กอ้อยนะครับปุ๋ยหมักอินทรีย์ชีวภาพกากน้ำตาลนะครับซึ่งจริงๆแล้วส่วนนี้เนี่ยท่านผู้ชมไม่ต้องทำเองก็ได้นะครับสามารถไปหาซื้อได้นะครับส่วนที่สองก็จะเป็นนี่แหละครับ เปลือกมะพร้าวสับแช่น้ำครับคุณผู้ชมครับก็ช่วยในการระบาย แล้วก็ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือใบก้ามปูหมักครับคุณผู้ชมครับนี่คือสามชนิดคุณผู้ชมจดไว้เลยนะครับ สามารถที่จะนำมาใช้เป็นวัสดุปลูกเสน่ห์จันดำได้เลยนะครับ สังเกตว่าเราเน้นทั้งสามอย่างเนี่ยเน้นที่ความโปร่งของดินนั่นเองน้ำระบายได้ดีนั่นเองครับคุณผู้ชมครับอ่านี่นะครับคุณผู้ชมครับ ตัวเดิมของผมก็ใช้สูตรเดียวกันเนี่ยครับ เราก็จะเปลี่ยนจากกระถาง สิบ นิ้วเป็น สิบห้า นิ้วนะครับ นี่ก็ สิบห้า นิ้วเหมือนกันครับ นี่ก็ใช้สูตรเดียวกันหมดเลยครับคุณผู้ชมสังเกตว่าเขามีลูกมีหลานแตกหน่อออกมาเยอะเลยนะครับ ครับนี่แหละครับใช้สูตรเดียวกันหมดเลยนะครับ ในการปลูกนะครับ ครับก่อนที่จะเข้าไปสู่เนื้อหาในขั้นตอนต่อไปในการปลูกนะครับ ก็ฝากคุณผู้ชมนะครับ กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ้านสวนไม้ประดับด้วยนะครับ ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็อยู่คนเดียวนะครับ วันนี้ไม่มีตากล้องก็เลยต้องมีการเซตหน้า กล้องให้นิ่งนะครับ ดังนั้นก็เลยขออนุญาตช่วงนี้จัดสถานที่แป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อให้สถานที่นั้นให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพอย่างชัดๆนะครับ ก็ขอ เอาเวลาช่วงนี้ให้คุณผู้ชมได้ชมอย่างชัดๆนะครับ ก็ขออนุญาตปรับกล้องนิดหนึ่งนะครับ ครับคุณผู้ชมครับขั้นตอนนี้ก็จะมีการนำวัสดุปลูกทั้งสามชนิดนั้นมาคละกันนะครับ มาคลุกเคล้านะฮะ ผสมกันนั่นเองนะครับ เพื่อให้ อ่าคือปกติแล้วนะครับ แต่ละชนิดก็จะมีคุณสมบัติในการ ให้ประโยชน์กับเสน่ห์จันดำนั้นแตกต่างกันออกไปนะครับ อย่างเปลือกมะพร้าวสับนี่ก็นอกจากจะให้การระบายได้ดีก็ให้ความชุ่มชื้นนะครับ เก็บเก็บกับน้ำ เพื่อให้ได้มีน้ำหล่อเลี้ยงนะครับ ส่วน วัสดุปลูกอื่นก็จะให้เกี่ยวกับเรื่องของ อินทรีย์วัตถุนะครับ อินทรีย์วัตถุเพื่อให้เป็นอาหารของเสน่ห์จันดำนั่นเองครับ จากนั้นก็ผสมนะครับปุ๋ยละลายช้านะครับลงไปด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ อันนี้ก็ แล้วแต่คุณผู้ชมจะสะดวกใส่ตอนนี้หรือจะใส่ตอนที่ทำเสร็จแล้วก็ได้นะครับ จากนั้นก็ กระถางเบอร์สิบห้านะครับเป็นรูค่อนข้างใหญ่นะครับ เราจะใช้นี่นะครับ เปลือกมะพร้าวสับนะครับ ในการรองก้นกระถางก่อนครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้เป็นเปลือกมะพร้าวสับที่ผมแช่น้ำไว้นะครับ ทีนี้อากาศมันร้อนผมก็เลยได้ลดน้ำเพิ่มเติมขึ้นมานิดหนึ่งครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเราก็จะลงประมาณนี้นะครับ เราก็กระถางให้น้ำ ระบายได้แต่ว่าดินนะฮะกักดินไม่ให้ดินไหลออกนั่นเองนะครับ จากนั้นก็จะใช้ วัสดุปลูกของเรานะครับลองอีกชั้นหนึ่งนะครับ ในชั้นนี้เราสามารถที่จะใช้ ปุ๋ยละลายช้าลงไปเพิ่มอีกก็ได้นะครับ แต่ของผมเนี่ยผมผสมรวมกันไปแล้วนะครับ ขั้นตอน สำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งนั่นก็คือจะ เราจะย้ายเขาแล้วนะครับ ย้ายกอจากกระถาง สิบ นิ้วมาสู่กระถาง สิบห้า นิ้วครับ วิธีการก็จะ เนี่ยครับคุณผู้ชมครับให้ดูนิดหนึ่งก่อนนะครับ ตอนนี้ก็นี่ฮะออกดอกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ผมไม่ตัดดอกนะครับ เนื่องจากว่าถ้าจริงๆแล้วตัดดอกก็จะช่วยให้เรื่องของ <coughs> ชื่อของใบเขาจะได้รับสารอาหารอย่างเต็มที่ แต่ว่าของผมเนี่ย ใช้วิธีการเพิ่มปุ๋ยให้แทนนะครับ และบางคนอาจจะใช้วิธีการตัดดอก ส่วนตัดดอกไม่ตัดดอกคุณผู้ชมสามารถไปดูคลิปย้อนหลังของผมได้นะครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับการนำเสน่ห์จันทร์ดำออกจากกระถางเดิมนะครับ ของผมใช้วิธีการกดข้างๆกระถางนะครับ เพื่อให้ดินนั้นเขายุบตัวนะครับ หรือถ้ามีรูข้างล่างก็สามารถที่จะเอามือดันข้างล่าง แล้วก็ดึงข้างบนนะครับ ดันแล้วก็ดึง เพื่อที่จะให้ต้นเสน่ห์จันทร์ดำของเราออกออกมาง่ายขึ้นนะครับ ครับขั้นตอนนี้ก็ เป็นการดันและดึงนะครับ เพื่อที่จะเอาเสน่ห์จันทร์จากกระถางสิบมาสู่กระถางสิบห้านิ้วครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ ก็ขั้นตอนนี้ก็จัดได้ตามความพึงพอใจนะครับ ว่าต้องการให้เสน่ห์จันทร์ดำของเรานั้นสูงแค่ไหน ถ้าต้องการให้สูงก็ลอง วัสดุปลูกอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ถ้าในตรงนี้รู้สึกจะต่ำไปนะครับ เดี๋ยวผมจะ ใช้วิธีการรองให้ เสน่ห์จันทร์ดำสูงขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ ไม่อยากให้ใบเขาติดขอบกระถางนะครับ เพื่ออยากให้เขานั้นได้ ยกขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ พื้นที่ของกระถางเยอะเท่าไหร่ การแตก หน่อใหม่นะครับ ก็จะมากขึ้นเท่านั้นนะครับ เหมือนที่เขาบอกว่าต้นไม้ก็จะโตตามกระถางนั่นเองนะฮะ นอกจากนั้นก็จะโตตามการดูแลด้วยนะครับ ดูแลดีด้วยนะฮะ การให้ปุ๋ยให้น้ำ การ ให้แสงอะไรต่างๆ ก็ต้อง ด้วยเหมือนกันนะครับ ดังนั้น อันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งครับ คุณผู้ชมก็คงหลายๆท่านก็คงจะทราบดีนะครับว่า น้ำดินแสงอันนี้จำเป็นวัสดุกับ แทบจะพืชทุกชนิดนั่นเองนะฮะ แต่ก็จะมีมากบ้างน้อยบ้างที่ต้องการแสงนะครับ บางชนิดก็ต้องการแสงที่รำไรไม่ต้องการแสงโดยตรงนะครับ อย่างเสน่ห์จันทร์แทบจะทุกชนิดเลยนะครับ ก็จะไม่ต้องการแสงโดยตรงนะครับ ครับคุณผู้ชมครับก็เป็นอันเสร็จสับเรียบร้อยนะครับสำหรับสูตรปลูกจันดำให้กอใหญ่ทำแบบนี้ครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับเราก็ได้ เสน่ห์จันทร์กระถางสิบห้านิ้วนะครับเป็นกระถางใหญ่เลยทีเดียวนะครับ นี่แหละครับขั้นตอนสุดท้ายขาดไม่ได้เลยก็คือรด น้ำให้ชุ่มเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับสังเกตเห็นไหมครับว่าเสน่ห์จันทร์เป็นพืชที่ไม่ค่อยทิ้งใบนะครับนี่ครับคุณผู้ชมครับนี่ใบแรกๆเขาก็ยังอยู่นะครับแต่ใบก็หมดสภาพแล้วล่ะตอนนี้ผมไม่ได้ตัดเขาออกนะครับดังนั้นเป็นพืชที่ไม่ค่อยทิ้งใบนะครับเราจะเห็นใบแรกๆของเขายังอยู่นะครับจนกว่าเราจะตัดออกจริงๆแล้วผมลืมตัดนะครับจริงๆก็ต้องตัดออกนะครับเพราะว่า ก็เป็นการ ดูดสารอาหารไปโดยเปล่าประโยชน์นั่นเองนะครับ แต่ถ้าต้องการพุ่มก็ไม่ต้องตัดก็ได้นะครับครับคุณผู้ชมครับก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมทุกคลิป ของบ้านสวนไม้ประดับนะครับก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับสำหรับการ ปลูกจันดำหรือเสน่ห์จันดำให้กอใหญ่นะครับก็ หลายท่านก็อาจจะมีสูตรเฉพาะของแต่ละท่านนะครับของผมก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมก็ลองนำไปใช้ดูนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ